พระนางสุพรรณกัลยาณีมันมาหาเธอเปล่าวะ
โอ๊ย หนูชอบเขามากเลยท่านพ่อ
เธอชอบมากเหรอ เขาเขาไม่เคยไปช่วยเขาทีนึงเธอมีปัญหาอะไรจ๊ะ
เอ่อ ตอนนี้หนูอยากมาถามเรื่องอาการเจ็บปวดตรงเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เธอเป็นเจ็บหรือเธอของใคร อาการเจ็บปวดของใคร
ของตัวเอง
เธอเป็นอะไร
ตอนนี้เป็นแพ้คันเจ้าค่ะ อักเสบ ร้อนอักเสบ คือ
นี่มันเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง
มัน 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 มันมีเพิ่มมีลด มีเพิ่มมีลดอะค่ะ มันเป็น ๆ หาย ๆ ค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ มันบางครั้งอย่างวันพระวันโกนมันจะแดงค่ะ แดงเป็นขอบแดง แล้วก็มัน
เฉพาะวันพระวันโกนหรือว่ามันเป็นทุกวันแล้วแต่ร้อนเย็นหนาว
ก็มีเป็นทุกวันค่ะ แต่ว่าพระวันโกนหนูจะสังเกตว่ามันจะ มันจะ อาการมันจะหนักกว่า
เธอมาแก้ให้ใครอยู่ในเวลานี้
หนูบวชให้สรรพสัตว์ หกสิบ วันค่ะ
แล้วเมียครบหรือยัง
เหลืออีก ยี่สิบ กว่าวันเจ้าค่ะ
อ๋อสรรพสัตว์เธอไปเผาไป ไปปิ้งไปย่างมันได้ป่ะ
น่าจะลวก น่าจะ <chuckles>
เธอเคยลวกมันได้ป่ะ
เอ๊ย ในอดีตชาติค่ะ แต่ว่าปัจจุบันไม่มีเจ้าค่ะ ปัจจุบันหนูไม่เคย ไม่เบียดเบียน
เช็คเด้
แต่ว่ามัน มันเป็นรอยโรคเยอะเจ้าค่ะ ท่านพ่อมีข้างหลัง มีบริเวณช่วงล่าง
ก็เวลาเราลวกก็ต้องลวกทั้งตัวเดี๋ยวจะไปลวกนิดๆหน่อยๆได้ไง
แล้วมันคันมากเลยค่ะ เวลานอนมันนอนไม่ได้ มันต้อง
อาเช็คเดอาจารย์สายป่าน
โดนของด้วยหรือเปล่า
ตอน ตอน ตอนแรกอะค่ะ ตอนที่นั่งสัง ถวายสังฆทาน พี่เขาจะนั่งแถว ๆ นี้ ใช่ไหม ตอนแรกหนูอะตาหันเห็น ไปเห็นแม่เขาก่อน แล้วอยู่ ๆ ลูกก็เหมือนอธิษฐานว่า ขอให้แม่คนเนี้ยได้มาหาท่านพ่อเถิด เหมือน เหมือน เหมือนต้องได้รับการช่วยเหลือ อยู่ ๆ ลูกก็รู้สึกอย่างงี้ขึ้นมา
เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าลูกอะยังไม่ได้รับรู้สึกว่าเขาเป็นอะไร อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือน คือความดำความหมองอะมันคลุมเขาอยู่ ในที่ลูกสัมผัสได้
เหรอ
ประมาณนี้
อืม แล้วสรุปว่า ใครมาเล่นงานเขาอยู่
มีคุณไสยไหม มีของ
แม่รู้สึกอะไรคะ
เรื่องคุณไสยด้วยเหรอ
พอดีเคยได้เข้าหาท่าน ไอ้พ่อปู่ฤาษี
อื้อฮือ
ท่านบอกว่ามี มีคนทำของใส่ แล้วก็ท่านช่วยดูดเทียน
เหรอ เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
อยู่พะเยาเจ้าค่ะ
เธอเป็นคนพะเยาเหรอ บ้านเดียวกันปะ
ก็อยู่แพร่เจ้าค่ะ
อ๋อแพร่พะเยา พะเยาใครวะ ยังมีใครวะอยู่พะเยาอีกคนหนึ่ง
เขา เขา เขาเหมือน
แม่แต แม่กระแตค่ะ
ไอ้แต่เออไอ้แต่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 
เท่า เท่า เท่าที่ลูกเห็นว่า เหมือนเห็นแบบว่า เหมือนเป็นควันสีดำ ๆ คลุมอะ ลูกก็เลยไม่แน่ใจว่าคืออะไร อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนลูกก็อธิษฐานจิตว่าขอให้เขาอะได้มาหาท่านพ่อ อธิษฐานในใจไม่ได้บอกใคร
อืม
อืม แล้วอยู่ ๆ เขาได้มา หนูก็เลยแบบ เฮ้ย คำอธิษฐานเป็นจริง เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นแม่เขามาหาท่านพ่อไง
อืม
ใช่ เพราะว่าลูก ลูกเหมือนรู้สึกว่า เหมือนเขาน่าจะต้องให้ท่านพ่อช่วยอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเอาเท่าที่ลูกสัมผัสได้ ลูกเห็นว่ามันมีสิ่งหมอง ๆ ดำ ๆ อะคลุมพวกเขา คือ คือมันจะทำให้แม่แบบว่าดิ้น ๆ นิดหนึ่งอะ ทุรนทุรายนิดหนึ่งอะ
มันจะจี๊ด ๆ จี๊ดๆ
อืม
ไม่อยู่
มัน มันจะแบบไม่ค่อยมีความสุข อยู่ไม่สุข
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาเท่าที่ลูกสัมผัสได้อะค่ะ มันจะแบบนี้ที่ลูกสัมผัสได้ ลูกก็เลยแบบ
นี่ครับ
อธิษฐานจิต
รอยแบบนี้ขัดออกนะครับ
ยิกยักยักแล้วเหมือน
ลูกก็เลยอธิษฐานจิตว่าให้เขาแบบ
แสบเนื้อแสบตัวขั้นเนื้อขั้นตัว
ร้อนแสบคันเจ้าค่ะ
ลูกรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขอะ
มัน
ลูกก็เลย
มันไปมันไป มันไปเผาเขาหรือไปไปไปต้มไปลวกเขาอ่ะ
<chuckles> บารมีท่านพ่อช่วยรักษาค่ะ
อืม
เป็นมานานแล้วเจ้าค่ะ ประมาณ สอง ปีกว่า
สองปีอ่ะเพิ่งจะมาเป็นของปีเนี่ยแล้วเธอรู้จักที่
ค่อย ๆ ลุกลามขยายใหญ่ขึ้นเจ้าค่ะ
ใหญ่ขึ้นเหรอ
จากเล็ก ๆ จากวงเล็กๆ
แล้วหมอบอกว่าไง
ขยายใหญ่ เอ่อ คือหนู ตอนที่เริ่มเป็นอะ หนูไปทำงานต่างประเทศ หนูยังไม่ได้กลับมาที่ไทย
ประเทศอะไรเกาหลี
ไปจีน
จีนเหรออ๋อเธอไปอยู่จีน
อยู่จีนมาปีหนึ่ง ก็เพิ่งกลับมา แล้วก็มารักษาตัว มา มาที่นี่ เลย มาบวชก่อน
เออเธอรู้จักได้ไง
คะ
เธอรู้จักที่นี่ได้ไง
รู้จัก อ่า สื่อ หนูติดตามใน TikTok ในยูทูบอยู่แล้วเจ้าค่ะ
อ๋อเธออยู่
ติดตามมาหลายปีแล้วค่ะ
เออมาแล้ว
ปีที่แล้วหนูก็เพิ่งมาบวชเหมือนกันค่ะ แล้วก็พาแม่มาบวชที่นี่
อ๋อเหรอ เหรอเหรอเหรอ แล้วเวลานี้มันเท่าเดิมมันขยายหรือว่ามัน
มันลดลงเจ้าค่ะ
ลดลง
เพราะว่า เอ่อ ให้พ่อปู่ช่วยด้วย แต่ว่ามัน มันก็มีแดงขึ้นมาอีกเจ้าค่ะ อันนี้ อันนี้คือดีบ้างแล้ว ตอนแรกมันดำ หลังมือก็ดำเจ้าค่ะ เป็นวง
นี่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะยัง
ดีขึ้นเยอะเจ้าค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่หายขาด ก็ยังรู้สึกแสบ ๆ คัน ๆ อยู่เจ้าค่ะ มีที่หลังด้วย แล้วก็มีที่ช่วงล่างหมดเลย
ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเจ้าค่ะ <chuckles>
เหลือยี่สิบวัน
ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวใกล้ๆหายก็จะดีขึ้นนะตอนนี้ เออ จะปล่อยสัตว์ได้ยัง
ปล่อยตอนที่
ตอนตอนต้นใช่ไหม
ตอนต้น
ตอนต้นอ่า มันเอามันมันมาเอาบุญ วิญญาณเอ้ยกินน้ำมนต์บ้างหรือเปล่า
น้ำมนต์หนูขอไปขอไปกินทุกเย็นเลยเจ้าค่ะหลังจากไหว้พระฝั่งนู้นเสร็จ
ขอไปกินทุกเย็นเจ้าค่ะ
เหรอกินทั้งวันเนาะ อาวิญญาณสรรพสัตว์เอ๋ยมาบุญหลวงพ่อ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่แสบเนื้อแสบตัวที่ถูกลวกถูกเผาถูกต้ม ถูกย่างถูกปิ้งทั้งหลาย ที่มีความทุรนทุรายตามผิวหนังกล้ามเนื้อตามกระดูกตาม เส้นเลือดเส้นเอ็นทั้งหลายจงมาลายหายไป บุญใดที่หลวงพ่อได้ทำมาขอให้ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกดวงทุกตัว ทุกตนพ้นทุกหาย เป็นปกติก็ขอให้ร่างนี้หายด้วยเถิด มาบุญไป ก็ดีขึ้น อืม
ข้างนี้ไม่มีค่ะแต่มันจะเป็นตอนแรกอ่ะมันจะสังเกตมันจะเป็นวง
อืม
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งมาไม่กี่วันอาทิตย์ที่แล้วแล้ว ท่านไปพ่อปู่บอกว่าเขาฟังของ <laughs> แต่ว่าพ่อปู่ก็ช่วยดู
แล้วควรปวดเส้นเอ็นอะไรนี้ไหม
เส้นเอ็น แต่ปวดกระดูกมีค่ะ
หัวปวดกระดูกมีเพราะว่าตอนนี้ลูกก็ เจ็บแขนตรงนี้ค่ะท่านพ่อ
เหรอ
ให้ท่านพ่อช่วย
มันในท้องเธอ ไป ย่างอะไรวะย่างกบย่างเขียดได้ปะวะ พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายโล่งโปร่งเบาหายสัตว์เอ้ยเธอจงหมดเวรหมดกรรมเอาบุญหลวงพ่อไปแล้วหายเจ็บกระดูกหายเจ็บเนื้อเจ็บ ผิวปิดหนังเจ็บเลือดเจ็บเส้นประสาทเจ็บเอ็นให้หายคลายโล่งโปร่งเบาหายด้วยเถิด หลวงพ่อก็ด้วยเถิด สาธุ ร้อย
สาธุเจ้าค่ะ
ขึ้น
งงนิดนึง โล่งนิดโล่งค่ะโล่งค่ะ
ลอง เหรอมากระโดดตึกเลย เออดีแล้ว มาเอาบุญ
เป็นไม่หายสักทีเจ้าค่ะ
มาเอาบุญส่วนใหญ่ถ้ามันแก้แล้วกึ่งกึ่งกลางๆแล้ว ระหว่างทางเนี่ยมัน ระหว่างการแก้เนี่ยมันก็จะมาส่งสัญญาณว่า มาขอบุญทีหนึ่งมาขอพลังหน่อยหนึ่งก็แก้มันไป ดีละนี่ก็ดีขึ้น
มีอาการคันตลอดนี่นั่งสมาธิไม่ได้เลยเจ้าค่ะกระวนกระวาย
ว่ามีของติดด้วย
มีของด้วยใช่ไหม แสดงว่าของที่
แสดงว่าเขายังเจ็บเขายังปวดอยู่ก็มาเอาบุญแล้วเดี๋ยวเขาหายเราก็จะดีขึ้น
ของไม่ได้แรงถึงขั้น
ได้ เรียบร้อย
สาธุ
ว่ามา มีปัญหาอะไรจ๊ะ